แล้วเราได้มีการนำเรื่องของอดีตประสบการณ์ในอดีตเราแล้วกันจากการเป็นหน่วยรบพิเศษอะไรเงี้ยมาปรับใช้ในการทำธุรกิจด้วยไหมครับพี่
ครับ เชื่อไหมครับ วันหนึ่งที่เราเป็นผู้ประกอบการคนเดียว เราอาจจะทำทุกอย่างได้ เราควบคุมทุกอย่างได้ แต่วันหนึ่งเมื่อคุณมีทีม คุณจะกลายเป็นคนที่โกรธง่าย พี่ว่าเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้ผู้ประกอบการต้องรับมือมากที่สุด ต้องควบคุมตัวเองให้ได้ ถึงแม้มันจะยากก็ตาม มีทฤษฎีหนึ่งที่เขาบอกว่าธุรกิจมันจะมีอยู่ ช่วงที่หนึ่งก็คือช่วงที่เริ่มก่อร่างสร้างตัวช่วงเริ่มต้น ช่วงที่สองคือช่วงทะเลทราย อาจจะมีการเมืองเกิดขึ้น อาจจะมีปัญหาทางการเงินเกิดขึ้น ปัญหาเศรษฐกิจเกิดขึ้น ช่วงนี้เป็นช่วงวัดใจผู้ประกอบการ ช่วงนี้แหละกิจที่มันโคตรเล่นกับจิตใจมนุษย์เลย หนึ่งในสิ่งที่พี่เคยพูดไปในหนังสือเล่มหนึ่งหนังสือเศรษฐีสารภาพ อาชีพที่ยากที่สุด มีโอกาสเลิกกับคู่รักมากที่สุด มีโอกาสเป็นซึมเศร้ามากที่สุด คืออาชีพผู้ประกอบการ เรื่องปัญหาของความสัมพันธ์ที่บ้าน โอ้อันนี้มันดู dark นะ สมมติคุณมีความสัมพันธ์กับคนที่บ้าน เป็นครอบครัวคุณ แล้ววันหนึ่งคุณมาทำธุรกิจ ในช่วงที่คุณแรกเริ่ม คนในครอบครัวมาช่วยคุณ คุณรักคนในครอบครัวมากเลย แต่วันนี้ธุรกิจคุณโตแล้วอ่ะ คุณต้องพึ่งคนอื่นที่เก่งแล้วอ่ะ มันมีแนวโน้มว่าคนในครอบครัวอาจจะอิจฉาคุณ แล้วพอคนในครอบครัวอิจฉาคุณ มันก็จะมีแนวโน้มว่าคุณจะทะเลาะกับคนในครอบครัวมากขึ้น คุณจะเหนื่อยกับปัญหาในครอบครัวมากขึ้น และคุณก็จะไปโฟกัสกับงานมากขึ้น พอคุณไม่มีเวลาให้ครอบครัว สุดท้าย ครอบครัวพัง